สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ ประมาณสามไร่นะครับ ที่เขาฉีดยาฆ่าหญ้าไว้เหลืองๆนะครับเขากลัวไม่เห็นอาณาเขต วินัยมาคนเดียวนะครับวันนี้ ทีมงานดวงกลางนะครับ
แล้วก็เก็บม้วนไม่ได้
ให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ว่าสภาพแบบนี้โอ้โห แล้วโอ่งไปกิ้งอยู่อะไรข้างในนู่นนะ ซ้ายมือนี่เป็นคลองนะครับ โอ้โหแล้วปล่อยสลกเลย ก็เดี๋ยวสักครู่นะครับเจรจากับเจ้าของที่อยู่ เริ่มสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับจะทำงานแล้วไปด้วยความว่องไว ดูสภาพตอนนี้นะครับ เดี๋ยวดูตอนที่เสร็จแล้วสภาพจะเป็นยังไง โอ้โห จะเข้าไหมเนี่ย เอาแค่ยับยับพอตามความสามารถนะครับ เริ่มจับงานรอยแรกนะครับ อ้าววัดดวงเอาครับเป็นหลุมเป็นบ่อตรงไหน นี่รู้สึกว่าจะเขาจะวิ่งล่องไว้นะครับสงสัยจะไถตามล่องนี่เป็นเนินๆอยู่นะครับ อ่าวัดดวงครับวัดดวง คือเจ้าของเขาเป็นข้าราชการนะครับ เกษียณแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะครับ โครงการนี้กะว่าจะทำสวนแน่ โอ้โห ทำใจครับเข้าแค่นี้นะครับ ถ้าเป็นผานสามก็จะถอยหน้าถอยหลังอยู่อย่างนั้นนะครับ แต่ทางที่ดีก็ต้องใช้ใบดันหน้า ดันแล้วก็ไถถึงจะ เตียนสวยนะครับ นี่เป็นร่องจริงๆซะด้วยนี่แสดงว่าวางแผนว่าจะทำสวนแน่ๆอ่าเปรียบเทียบกันนะครับ กับการดูแลเนี่ยพื้นที่ข้างๆเนี่ยอันนี้มีคนทำตลอด อันนี้พื้นที่ข้าราชการเกษียณนะครับอ้าวดูไว้นะครับ จะมีแรงทำหรือเปล่าเกษียณแล้วเนี่ย สวนแบบนี้ไม่ใช่สวนโบราณนะครับต้องดูแลทุกวัน อ่านะครับเปรียบเทียบกันนะครับนี่สองพื้นติดกัน อันนี้ดูแลทุกวัน อันนี้พนักงานข้าราชการเกษียณนานๆมาที ก็จะประมาณนี้นะครับแค่เข้ายับยับเรียบเรียบ ยำยำ จะมาให้เข้าสวยงามนี่แหม่หนุนผาน นี่แสดงว่าวางแผนจะทำ น่าจะเป็นส้มอ่ะแถวนี้ แถวไหนเนี่ยหลังวัดขนุนตรงกลาง อะไรก็ไม่รู้ประมาณนั้นแหละ โอ้โห เจ้าของก็ทำใจได้นะครับ จะให้ขี้ไถพุ่งปูดปาดเป็นไปไม่ได้เลย ยังไงก็ต้องมาดูแลบ่อยๆนะครับทำสวนนี่ นี่เป็นเพียงร่องแรกนะครับ ยังไม่พ้นป่าพงเลย ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ เพราะเราคุยกับเจ้าของที่แล้วครับก็จะได้ประมาณนี้เข้ามั่งไม่เข้ามั่ง ทางขวามือเราด้านหน้านะครับนี่คือคันแดนนะครับ มันจะเป็นคูน้ำอยู่ นี่ครับเป็นคูน้ำบริเวณนี้เขาจะทำนานะครับ เอียงๆดีๆนะดูคันแดนด้วย เดี๋ยวตกลงไปในคูน้ำอีก พื้นที่ต่างระดับกันเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ ฝนทิ้งช่วงนะครับ ก็พอจะได้ออกงานอยู่ อ่าแค่ยับยับพอ ก็ได้แค่นี้นะครับ อ่ะดีกว่าไม่ได้ทำหน่อย เบาๆเดี๋ยวจะแถลงรางเข้า นั่นแหละครับเป็นร่องจริงๆด้วยนะครับ น่าจะวิ่งไว้เตรียมปลูกผลไม้นะครับ นี่ทางหน้าเรานี่คือสันร่องนะครับ ที่กำลังถ่ายนี่คือร่องด้านล่างนะครับ จะเป็นเถาหมามุ้ยด้วยนะครับ แล้วก็มีต้นพงต้นสับเสือ โอ้สารพัด ตรงนี้เป็นชายคันแดนนะครับติดคูน้ำ ตรงเศษร่องกลางนี่เขาจะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะสุด เอาแค่ยับยับพอนะครับ โอ้โหตรงนี้ เป็นทั้งร่องเลยนะครับ นี่ล้อหน้าตกมาที่ท้องร่องแล้วนะครับ ใช้ถอยหลังเอานะครับเวลากลับมันยากหน่อย บริเวณหัวงานนะครับชายต้นมะพร้าวนี่มาไม่ได้นะครับ ที่เขาวิ่งถนนไว้นี่ มีแต่ กาบมะพร้าวทั้งนั้นแล้วก็ลูกมะพร้าวคงปล่อยไว้อย่างนี้นะครับดูแล้ว หรือเขาจะใช้ใบดันหน้าดันหรือเปล่า คงไม่ทำอะไรแล้วมั้งดูแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับ นี่แผงกัน ฝุ่นมดให้ก่อนมดน้ำนี่มันจะ มีขี้ผงเข้าต้องคอย ดูอยู่เรื่อยนะครับ เป็นชายร่องนะครับ จะมีเอียงๆแถๆหน่อย แหมถ้ามีน้ำนี่จะเละเทะกว่านี้ ดีครับตรงนี้ไม่เละ ดินค่อนข้างจะอ่อนนะครับตรงนี้ ท้องร่องเนี่ย โอ้ยเอียงเอียงครับเอียง ดินอ่อนด้วยกลัวทรุด แสดงว่านี่เขาวิ่งไว้ลึกมากนะครับ ตอนที่เขาตั้งร่องเนี่ยยกร่องเนี่ยนะครับ อ้าวผ่าขึ้นไปแล้ว มีแต่ลูกมะพร้าวกับถางมะพร้าวครับบริเวณนั้น โอ้โหลำบากเหลือเกิน อ๋อแต่ก่อนนี้ก็ทีมงานอาจารย์ใบนะครับมาวิ่งร่องไว้วิ่งร่องไว้เฉยนะครับไม่ได้ปลูกอะไร แล้วทีนี้ มาทำความสะอาดเนี่ยแบบนี้นะให้เตียนหูเตียนตาหน่อยแล้วจะเอาดินมาถมปลูกบ้านทรงไทยนะครับ ถึงว่าทำไมรู้ทางดี เวลาเลี้ยวตรงหัวงานหัวร่องนะครับเออทำไมเอ๊ะทำไมเขาเลี้ยวปุ๊บปั๊บปั๊บรู้ทางดีออกเขามาวิ่งร่องไว้เองครับ ถึงว่าเวลาเขาปีนขึ้นไปหัวงานเราก็กลัวจะตกท้องร่อง เขามาวิ่งเองครับรู้ทางดี โอ้แถแถ ดินค่อนข้างจะอ่อนนะครับบริเวณนี้ โอ้ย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 เป๋ อ่ามาครับไปอยู่นะ โอ้โหแถลงครับ โอ้โห ก็ใช้ถอยหลังเอานะครับ นี่เอียงๆเลย ล้อหน้าล้อหลังอยู่ในท้องร่องเลยนะครับโอ้โหดินอ่อนด้วย นี่วางฐานมาแล้ว โอ้โหเอียงครับ โอ้โหเอียงเลย ดินเหนียวด้วย แหมถ้าซุดไปแล้วยุ่งเลยนะเนี่ย ไอ้มีอะไรครับ อ่าไปวิ่งล่องใหม่อีกล่องหนึ่งนะครับเหลือประมาณสักสองสามล่องสั้นๆนะครับ ที่มันเป็นคล้ายๆ ทางหมูนะครับ เออบริเวณนี้ดินอ่อนนะครับ โอ้โหมีแต่เถา อ่ะยอมเสียเวลาถอยหลังหน่อยนะครับ พอกลับรถนี่มันลำบากเดี๋ยวลูกหมากหน้าจะพัง เหลือประมาณสองรอยนะครับที่ตรงท้องร่องนี่ นี่นะครับ ตอนนี้มารอยแรกก่อนนะครับเดี๋ยวเราดูรอยที่สองกันนะครับ ดูเอียงเอียงกัน โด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 โอ้ย เอียงเอียงเอียง เอาแถไหมตรงนี้ นั่นไงนิดหน่อยนิดหน่อย อ่าเดี๋ยวดูรอยนี้กันนะครับ ตรงที่ท้องร่องนี่ จะมารอยนี้นะครับท่านผู้ชม นี่เอียงเอียงแบบนี้นี่ นี่มาแล้วครับ ดินเหนียวครับดินเหนียว แม่บูดีเหลือเกิน โอ้โห ครับไม่เห็นล้อแล้วท่านผู้ชม รอยแรกของร่องใหม่นะครับ นี่ต้นพง โอ้ยมีปูด้วย เออตรงนี้เข้านิดหน่อยพอได้ อันนู้นมีแต่ตะพืชตระกูลเถากับต้นพงมันจะยับยับเอา ลักษณะคล้ายๆดินทรายนะครับ เออตรงนี้เข้าดีนะครับ นี่ดินทรายครับดินทราย ดูดีว่าเก่าครับตรงนี้ เยอะเยอะครับ ล้อซ้ายของรถอยู่ในท้องร่องแล้วนะครับ จะเป็นรอยสุดท้ายแล้ว จะเอียงเอียงบ้าง เออตรงนี้ดูดีขึ้นเยอะครับ แหมไม่เหมือนร่องที่ผ่านมาเลย อย่างว่านะครับหญ้ามัน หนุนผ่านนะครับมันก็จะให้เข้าพุดปัดพุดปัดอย่างเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้นะครับ นี่รู้ทางดีครับคนมาวิ่งเอง ต้นพงครับตรงนี้ เดี๋ยวเราดูตรงท้องร่องดีกว่า มา ดูกันที่ ท้องร่องนะครับ สังเกตล้อซ้ายนะครับเดี๋ยวเขาจะไถมาตามรอยที่ถอยหลังไปนี่นะครับ เจอดินเหนียวเข้าไปจะอืดหน่อยนะครับดึงผานดึงรถ บริเวณหัวร่องครับตรงนั้น มันคือป่าพงครับ <laughs> เสือไปกินซะบ้าง เอาไม่เห็นตัวรถแล้วเอา อ่าก็ ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมนะครับว่าเป็นยังไง ยามเกษียณนะครับ ในความนึกคิดของท่านได้อยู่แต่การปฏิบัติจริงนี่จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ คิดว่าจะปลูกต้นไม้ไว้กินยามเกษียณแล้วเกษียณก็จะมาดูแล โธ่ร่างกายมันจะไหวตรงไหนนะครับ หกสิบกว่าอย่างนี้ เสร็จครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านที่จะเกษียณนะครับดูไว้ให้เป็นบทเรียนนะครับว่า ปลูกพืชไว้ยามเกษียณ ให้เปลี่ยนแปลงความคิดใหม่ได้เลยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วจะเอาแรงตรงไหนมาตัดหญ้านะครับ รดน้ำใส่ปุ๋ยฉีดยาโอ้ สารพัดครับ ไปทำอาชีพอื่นเถอะ ถ้ามีทรัพย์หนาก็จ้าง นี่นะครับตอนนี้กำลังไถ ตรงนี้ไถแล้วนะครับ เปรียบเทียบไปท่านผู้ชม ให้ได้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเหลืออีกร่องเดียวสองร่องครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามกัน สวัสดีครับ โอ้โหลกจัดลกจัด ป่าอะไรไม่เห็นตัวรถแล้ว